เขาไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ที่เดินจากคุณไป ที่เขาทิ้งคุณไป เวลานี้ ล่วงเลยมา แต่เขาไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอ เป็นเพราะอะไร ทำไมเขาไม่เคยลืมคุณ ทำไมคุณถึงอยู่ในใจเขาเสมอ รับรู้พลังงานไพ่ เป็นคลิปแรนดอม เป็นดวงโดยรวม ทำไมเขาไม่เคยลืมคุณ เป็นเพราะอะไร เป็นคลิปโดยรวม เป็นดวงแรนดอม 5 ใบนะ เขาไม่เคยลืมคุณเลย คนคนนี้ จากการที่เขาเดินจากคุณไปนะ นานแสนนาน เขาไม่เคยลืมคุณ Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตา กองล้อนำโชค กองล้อชีวิต Wheel of Fortune ใต้สำรับ เขาไม่เคยลืมคุณจริง คนคนนี้ คนที่เดินจากคุณไป ถึงเวลาจะผ่านล่วงเลยมา เขาก็ไม่เคยลืมคุณ เขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอ เขาไม่เคยเอาคุณออกจากหัว คนคนนี้ เขายังมีคุณ เขายังคิดถึงคุณ คุณอยู่ในใจเขาเสมอ ชาวธาตุดินประสบกันมาก่อน เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขาอึดอัดต่างๆนานาที่ผ่านมา คนคนนี้ เหมือนมีพันธนาการในตัวเขา เขาไม่เคยลืมคุณ ถึงแม้เขาจากคุณไปนานไกล นานแสนนาน ในใจลึกๆเขาไม่เคยลืมคุณ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม The High Priestess คุณเป็นผู้หญิงที่สวย คุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่า คุณเป็นผู้หญิงที่ เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนที่ดีสำหรับเขา เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ The High Priestess คุณเป็นผู้หญิงที่สวย เป็นผู้หญิงที่มีออร่า เขาอยากกลับมาหา อยากกลับมาเฉลิมฉลองกับคุณ เขายังคิดถึงคุณ เขายังรู้สึกดีกับคุณ คนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณ เขาอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เวลานี้เขาอยู่กับตัวเอง เวลานี้เขาอยู่แบบสันโดษ คนคนนี้ของคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาไม่เคยลืมคุณ ถึงแม้เขาจากคุณมาไกลนานแสนนาน แต่ในใจเขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ The Hermit เขาอยู่กับตัวเอง เขาอยู่แบบสันโดษเวลาเรามาขยายไพ่กันนะ Wheel of Fortune เพราะกงล้อโชคชะตาของคุณสองคน กงล้อแห่งชีวิต กงล้อนำโชค กงล้อโชคชะตา ทำให้คุณสองคนต้องได้กลับมา เจอกันอีกครั้ง คุณสองคนต้องได้กลับมาอยู่ร่วมกัน เขาจึงลืมคุณไม่ได้ เพราะคุณสองคนมีวาสนาต่อกัน กงล้อแห่งชีวิต กงล้อโชคชะตา